สวัสดีค่ะ ติ๊กพี่ชานะคะ พบกับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะพาทุกคนไปขมวดเรื่องของกระแสวงการฟุตบอลค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ ขอเริ่มต้นด้วยผลการแข่งขันในพรีเมียร์ลีกค่ะ เมื่อคืนนี้คะปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเฉือนชนะเวสต์แฮมไปที่1-0นะคะ ในเกมนี้ค่ะมีประตูเดียวเกิดขึ้นนั่นก็คือประตูจากมาคัสแรดฟอร์ดนะคะและจากการยิง 1 ประตูในเกมนี้ค่ะทำให้มาคัสแรดฟอร์ดได้ฉลอง 100 ประตูกับสโมสรเป็นที่เรียบร้อยค่ะ หลังจากเกมที่แล้วนะคะทีมจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอลค่ะ ไปเสมอนักบุญเซาท์แฮมป์ตันที่1-1นะคะ เกมนี้ค่ะพวกเขามีโอกาสได้กลับมาเล่นในบ้านนะคะแล้วก็โหดเช่นเคยค่ะ สามารถถลุงประตูนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้ถึง 5 ประตูนะคะ ซึ่งประตูแรกต้องบอกว่ามาเร็วมากๆเลยค่ะ มาตั้งแต่นาทีที่ 5 นะคะ มาจากมาติเนลลี่ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วย 2 ประตูจากเนลสันนะคะ แล้วก็มาจากปาเต้1ประตูค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยโอเดกาดนะคะทำให้สามารถเก็บ 3 แต้มในบ้านได้สำเร็จค่ะ อาร์เตต้านะคะได้ออกมาชมลูกทีมอย่างเนลสันค่ะว่า ถึงแม้ว่าโอกาสในการลงเล่นจะน้อยนะคะ แต่เจ้าตัวก็ไม่มีบ่นเลยค่ะ เดวิดมอยได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมที่บุกไปพ่ายต่อปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด1-0นะคะโดยเดวิดมอยค่ะได้บอกว่าลูกทีมเขาสมควรที่จะมีแต้มออกมานะคะ ซึ่งมันเป็นเกมที่น่าผิดหวังมากๆเลยค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเดวิดมอยยังได้ให้สัมภาษณ์ยอมรับอีกด้วยว่าเกมนี้ค่ะเดวิดเดเคอานะคะเหนียวจริงค่ะ ข่าวสุดท้ายของวันนี้ปิดท้ายด้วยข่าวจากทางลาลิก้าอีกเช่นเคยนะคะคาร์โล อันเชลอตติได้ออกมาให้สัมภาษณ์ยอมรับค่ะหลังจากที่ลูกทีมของพวกเขานะคะเสมอกิโรนาไปได้เพียงแค่1-1 เกมนี้ค่ะคาร์โล อันเชลอตติได้ยอมรับค่ะว่าลูกทีมของเขานะคะควรเล่นได้ดีกว่านี้ แล้วก็เขายังงงกับจังหวะที่ลูกทีมของพวกเขาโดนจุดโทษอีกด้วยค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าบอลเนี่ยนะคะไปโดนที่อกของมาโก้ก่อนนะคะแล้วเขามองว่ามันไม่ควรเสียจุดโทษค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับข่าวที่ติ๊กนำมาเสนอในวันนี้ติ๊กหวังว่าทุกคนจะได้รับข้อมูลกันอย่างครบถ้วนนะคะแล้วก็ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าฝากติดตาม Asia Bookie Live ในทุกๆช่องทางด้วยค่ะสำหรับวันนี้ติ๊กต้องไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย